เชิญท่านสุเทพครับ
ครับเรียนท่านประธาน รัฐสภาที่เคารพกับผมนายสุเทพ อู่อ้น สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา ขอมีส่วนร่วมในการอภิปราย ในเรื่องข้อตกลงร่วม ผลการตรวจสอบผลิตภัณฑ์ยานยนต์ของอาเซียน ในฐานะที่ผมเป็นแรงงานที่ทำงานอยู่ในบริษัทรถยนต์ มากว่าเกือบ30 ปี สิ่งที่ เราเห็นได้ชัดเจน จากอดีตของการผลิตรถยนต์นะครับมาถึงปัจจุบัน แรงงานได้รับอะไรกลับคืนไปบ้าง โอเคในสัญญานี้จะเห็นได้ว่าจะเน้นเรื่องของความปลอดภัยนั่นก็เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับในระดับสากล เรื่องคุณภาพก็ต้องยอมรับว่านะฮะแรงงานไทยเรามีความสามารถที่จะผลิตสินค้ายานยนต์และชิ้นส่วน ติดระดับโลก สิ่งแวดล้อมก็มีหลายท่านอภิปรายไปถึงแล้วก็เห็นได้ว่าผลที่ตามมาก็มีผลต่อเนื่องกับพี่น้องประชาชน แต่สิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะพูดในประเด็นเรื่องของ การจ้างแรงงาน ในการจ้างแรงงานไม่ว่าจะเป็นบริษัทรถยนต์และชิ้นส่วน ซึ่งใช้เงื่อนไขช่องทางของกฎหมาย จะเห็นได้ชัดเจนว่า จากการที่เราจะจ้างงาน นักศึกษาจบใหม่นักเรียนจบใหม่ ถ้าพูดถึงในสายการผลิตก็จะต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไป ถามว่าในการจ้างงานมีการจ้างใช้ระบบซับคอนแทค เข้ามาทำงาน ไม่ได้รับการบรรจุ ใช้เวลาการทำงาน ยาวนาน แต่ไม่มีความมั่นคง มีกฎหมายการจ้างงานแบบสัญญา 11 เดือนมีการต่อ พอต่อครบไป2 รอบหยุดการต่อและกลับมา จ้างงานใหม่ วัฏจักรเหล่านี้ทำให้แรงงาน ที่อยู่ในระบบของการผลิตรถยนต์และชิ้นส่วน ขาดความมั่นคง จากตัวเลขสถานประกอบการที่บอกมาแล้วมีจำนวนไม่ว่าจะเป็นบริษัทรถยนต์และผลิตชิ้นส่วนมากกว่า 2,000 กว่าราย มีแรงงานอยู่ 500,000 กว่าคน 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่ผมเอ่ยไปนั่นคือแรงงานที่อยู่ในกระบวนการผลิต ยานยนต์และชิ้นส่วน เขาเหล่านั้น ไม่มีความมั่นคงในการจ้างงาน ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมอยากจะมานำเสนอและอภิปราย โดยประเด็นที่แรงงานพยายามเรียกร้อง สิทธิและเสรีภาพในการรวมตัวกันก็ไม่รับการตอบสนองโดยเฉพาะเรื่องของอนุสัญญา ILO 8798 ว่าในเรื่องการรวมตัวสิทธิเสรีภาพในการต่อรอง ช่องทางกฎหมายเหล่านี้ไม่มีการขับเคลื่อน อนุสัญญา ILO ประเทศไทยเราขานรับมาซึ่งปีที่แล้วครบ100 กว่าปีแต่ประเทศไทยยังไม่มีการรับรอง สิ่งเหล่านี้กดทับพวกเราในฐานะแรงงานมาโดยตลอด โอเคครับเรื่องธุรกิจนะฮะเรื่องยานยนต์เป็นสิ่งที่จะต้องมีการขยับเพราะต้องยอมรับว่าในขณะนี้อุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วนแทบจะเป็นอุตสาหกรรมหลักในประเทศไทย แต่สิ่งที่ผ่านมา จากการทำงานของผมเองที่มีการรวมตัวกันพี่น้องแรงงาน มีระบบกดทับอย่างมากมาย นะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะมีการนำเสนอให้ดูแลในเรื่องของการจ้างงาน อีกหนึ่งเรื่องนะครับก็เรื่องของการศึกษา การศึกษาที่ไม่รองรับในระบบของอุตสาหกรรมที่เกิดการจ้างงาน ที่ผ่านมาระบบการศึกษาจะเป็นการเน้นนะครับจ้างงานโดยเฉพาะสายสามัญ นั่นก็หมายความว่าจบม.3 แล้วม.6 ซึ่งไม่ตรงกับอุตสาหกรรมยานยนต์ที่จะต้องเป็นช่างยนต์ช่างเทคนิคช่างเชื่อม ทั้งหลายเหล่านี้ ดังนั้นรัฐบาลเองต้องมีการพิจารณาในการที่จะปรับในเรื่องของการศึกษาให้ตรงกับสายงานที่จะมีการดำเนินการรองรับโดยเฉพาะจะมีการ ทำสัญญาต่างๆเกี่ยวกับอาเซียนในการที่จะ ทำอุตสาหกรรมชิ้นส่วนส่งออกดังนั้นเรื่องเหล่านี้มีความจำเป็นที่ทางรัฐบาลต้องมีการบูรณาการเพราะที่ผ่านมาส่วนใหญ่แล้วพอจบม.3 หรือม.6 เข้าไปอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมก็ไม่มีความรู้ความชำนาญก็จะได้ค่าจ้างที่ต่ำก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่ตอบสนองกับอุตสาหกรรมสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ต้องฝากรัฐบาลในการดูแลในการที่จะให้เกิดการจ้างงานที่มีประสิทธิภาพ แล้วสำคัญอย่างยิ่งเรื่องของการสร้างความมั่นคงของคนงานและแรงงานไทยเพราะว่าในช่วงนี้นะครับเราเข้าสู่วัยชราภาพมากขึ้นถ้าระบบการจ้างงานที่ยังไม่มีความมั่นคงนั่นหมายความว่าในอนาคตแรงงานจะไม่มีความมั่นคงในเรื่องของการที่จะดูแลตัวเองนี่คือสิ่งหนึ่งอยากจะท้อนให้กับรัฐสภาแห่งนี้รับทราบปัญหาแรงงานที่จะต้องเคียงคู่ไปกับการที่จะขยายเรื่องอุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วนสิ่งเหล่านี้เองนะครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและสภาพความเป็นจริงที่ทางรัฐบาลควรต้องมีมาตรการแก้ไขอย่างจริงจังนะครับโดยเฉพาะนะครับจะเน้นในเรื่องของสิทธิและเสรีภาพในการรวมตัวกันของพี่น้องแรงงานปัจจุบันเรามีสหภาพแรงงานเพียง 1.6% นั่นหมายความว่านะครับจากมีผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมนะครับ11ล้านคนมีเพียง 1.6% เท่านั้นที่มีโอกาสรวมตัวเป็นองค์กรสหภาพแรงงานเพื่อเพิ่มอำนาจในการเจรจาต่อรองสิ่งเหล่านี้ควรรองรับอนุสัญญา ILO 8798 ได้แล้วครับเพื่อที่จะให้แรงงานมีสิทธิเคียงข้างกับอุตสาหกรรมต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ